สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการตอนกิ่งมะนาวด้วยกะปินะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ขั้นตอนอันดับแรกก็มี อุปกรณ์นะคะ ก็มีขุยมะพร้าว สำหรับทำทีนี้ก็มีคัตเตอร์ค่ะ แล้วก็กรรไกรแต่งกิ่งที่มันเกะกะออก จะได้ทำงานสะดวกนะคะ แล้วก็มีฟางค่ะ เชือกฟางที่จะมามัด แล้วก็มีกะปิค่ะกะปิไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อใบนะคะ อะไรก็ได้
อันดับแรก
อันดับแรกนะคะ เราก็เลือกกิ่งพันธุ์ที่ดีที่เหมาะสมที่มันไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป ออกสีเขียวหน่อยนะคะ แล้วก็รีดเอาใบออก กิ่งไหนมันเกะกะเราก็แต่งแล้วนะคะ ข้างๆเนี่ยค่ะ เพื่อสะดวกในการทำงาน นี่ค่ะ สวยมากกิ่ง นี่ตัดไม่ออกก็ได้ไกลๆ ค่ะ เราก็จะ ควั่น วิธีทำนะคะ เราก็จะ ควั่น กิ่ง ก็จะมาแต่งกิ่งข้างๆนี่ออกที่มันเกะกะ จะได้ทำงานสะดวกนะคะ นี่ค่ะนี่ออกเลย เนี่ย นี่ก็ต้องเอาออกเนี่ย นี่เราก็จะมาควั่นกิ่งนะคะ
3
นี่ค่ะ แล้วก็ ควั่นรอบนะคะ แล้วก็ประมาณ เซนกว่านี่ค่ะ แล้วก็ผ่า ไว้แล้วก็แกะ แกะให้แล้วก็เอาสันมีดของเราเนี่ยขูดขูด ขูดรอบๆ
ว่าไหม
จากนี้เราก็ทาด้วยกะปินะคะ รอบๆค่ะ รอบแผลนะคะ ทาไว้ จะเด้งให้ออกรากเร็วขึ้นนะคะ โอเคค่ะ จากนี้นะคะเราก็ เอาขุยมะพร้าวมาแล้วก็มา บีบให้แน่นนะคะ เพื่อเราจะรัดยาง รัดฟาง เชือกฟาง แล้วก็รัด ให้แน่น รัดให้แน่น รัดให้แน่น เดี๋ยวนะคะ แล้วก็รัดอีกอันหนึ่ง มัดให้แน่น เป็นอันเสร็จค่ะ เรียบร้อย แค่นี้เองนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเค เตรียมต้นพันธุ์ กิ่งตอนที่เตรียมไว้จำหน่ายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะ งอกออกรากค่ะ ผิวพรรณที่สมบูรณ์ ก็แม่นตัวนี้ นะเห็นไหม แต่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ไม่ดู